นี้เปิดฝาสูบตรวจฉีด
อ๋อเปิดฝาสูบเลยเหรอ
ยกเครื่องใช่
มาสด้า BT 50ครับ
อ๋อชาร์จบาลานเลยเหรอ หลายๆคนคงเคยขับผ่านนะฮะหน้าตาแบบนี้นะครับ Castrol Auto Service แล้วมันแตกต่างจากอู่อื่นๆ อย่างไรนะครับ วันนี้พี่แอดจะมาเล่าให้ฟังแต่เอาเร็วๆก่อน Castrol Auto Service นั้นเป็นศูนย์ที่ได้รับการรับรองมีช่างที่มีมาตรฐานด้วยคอนเซ็ปต์เหมือนเจ้าของมาดูแลรถคุณนะฮะเพราะว่า Castrol Auto Service นั้นจะไม่ได้ดำเนินการโดย Castrol เอง แต่จะเป็นอู่หรือศูนย์บริการที่เป็นพันธมิตรกับ Castrol ดังนั้นเนี่ยการดูแลต่างๆนั้นมันจะไม่เหมือนกับลูกจ้างดูแลเรา ความแตกต่างความละเอียดละออความคุ้นชินกับรถ luxury ต่างๆ นั้นหายห่วง ทั้งนี้เนี่ย Castrol Auto Service นะครับมีทั้งหมด 2,800 กว่าสาขาทั่วประเทศไทย แล้วก็จะมีอยู่ประมาณ 140 กว่าสาขาที่จะมีป้าย Certified Workshop ที่มี Audit ของทาง Castrol เองนั้นมาตรวจสอบ ดูแลขั้นตอนการทำงาน ประสิทธิภาพในการทำงาน ความละเอียดละออในการทำงานของช่างในอู่ทุกๆ คนทุกๆ ขั้นตอน user อย่างพวกเราเนี่ยง่ายๆเลยคือ Castrol Certified Workshop นั้นจะแจ้งราคาก่อนซ่อม เจ้าของศูนย์บริการดูแลเอง มีเครื่องมือที่มีมาตรฐาน ช่างเชี่ยวชาญที่สำคัญเป็นกันเอง แล้วก็มีห้องรับรองให้เรานั่งรอรถครับ ซึ่งสาขาที่เรามาวันนี้นะครับจะเป็นสาขา Flagship Store สาขาแรกในประเทศไทยฮะซึ่ง Flagship Store นั้นต่างกับ Castrol Auto Service ธรรมดาอย่างไรนะครับ อันดับแรกเลยคือการตกแต่งนะครับความ Modernize Castrol เขาปรับนะครับจากอู่ที่เป็นสมมาตรฐานเนี่ยออกมาให้ดู modern ขึ้น มี Facility ที่มากขึ้นอย่างห้องรับรองลูกค้าที่มีแอร์เอยมี Wi-Fi เอยที่เรียกว่าทุกอย่างนั้นดู modernize แล้วก็ดูสะดวกสบายกับเพื่อนๆทุกคนมากกว่าเดิม ซึ่งหลังจากเปิด Flagship Store มาแล้วเนี่ย Soft Opening นะฮะได้รับผลตอบรับจากลูกค้าที่ดีมากๆนะครับก็หลังจากที่สอบถาม Castrol มาเนี่ยอนาคตมีโครงการที่จะขยาย Flagship Store ไปเพิ่มมากขึ้น ส่วนรายละเอียดต่างๆ นั้นเพื่อนๆสามารถเข้าดูได้ครับในทางเว็บไซต์ของ Castrol ประเทศไทยนะ เดี๋ยวขึ้นลิงก์ไว้ให้ด้านล่าง แต่นะเด็ดๆของคลิปนี้ก็คือว่าเพื่อนๆครับ Castrol มีโปรโมชั่นมาให้ด้วยโปรโมชั่นเปิดตัว Flagship Store แห่งแรกตั้งแต่วันที่ 11 ถึง 20 ตุลาคม 2567 นี้นะฮะ เพื่อนๆที่มาใช้บริการที่ Castrol Flagship Store นั้น 1 เลยรับส่วนลดพิเศษ 50%เมื่อเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง Castrol กลุ่มสังเคราะห์แท้ พร้อมฟรีไส้กรอง ฟรีค่าแรง ฟรีค่าบริการจำนวนจำกัด 10 คันต่อวัน และฟรีไส้กรองเมื่อเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง Castrol รุ่นอื่นๆจำนวนจำกัด 10 คันแรกต่อวันเช่นเดียวกัน ดังนั้นตื่นแต่เช้าแล้วรีบมา Castrol Auto Service สำหรับเพื่อนๆที่ไม่สะดวกมาสาขาบางใหญ่นะครับ ทาง Castrol นั้นมีโปรโมชั่นต้อนรับการเดินทางช่วงปีใหม่นะฮะสำหรับการซื้อหรือเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง Castrol ทั่วประเทศ ตั้งแต่ 15 ตุลาคมถึง 31 ธันวาคม 2567 นี้สำหรับสินค้า Castrol Edge รับ e-voucher มูลค่า 300 บาท และ Castrol Magnatec รุ่นสังเคราะห์แท้ รับ e-voucher มูลค่า 200 บาทจำนวนจำกัด 20,000 สิทธิ์และจำกัด 1 หมายเลขโทรศัพท์ต่อ 1 สิทธิ์นะครับ ใครมีหลายเบอร์ก็ถือว่าโชคดีไป รายละเอียดเพิ่มเติมนั้นสามารถเข้าไปดูได้ที่ Line Official @castrolactivityTH หรือว่า Facebook Castrol Cars Thailand สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่อาร์ตครับกับ Art LifeStyle วันนี้เราจะพามาเที่ยว Castrol Auto Service ที่เป็น Flagship Store กับบางใหญ่ Auto Service จริงๆครับมาเปิดมาป่ายนี้ไม่ทันแล้วล่ะ เดี๋ยวเราเข้าดูข้างในกันครับว่าด้านในนั้นมันแตกต่างกับ Castrol ทั่วไปอย่างไร และทำไมเราถึงควรจะมาใช้บริการที่ Castrol Auto Service โดยเฉพาะ Flagship Store ในวันนี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวไปคุยกับท่านเจ้าของร้านกันเพียงแต่ว่าตอนนี้เจ้าของไม่อยู่ฮะเจ้าของเนี่ยเอารถลูกค้าเนี่ยที่ทำเสร็จแล้วเนี่ยไปลองเห็นไหม เขาบอกเลยว่าดูแลรถเหมือนเจ้าของดูแลเองนะฮะเพราะเจ้าของศูนย์บริการนั้นลงมาดูแลกำกับทุกขั้นตอนแม้กระทั่งการ test รถลูกค้า อันนี้ปลอดภัยแล้วก็สบายใจเราแน่นอน เพราะว่าความละเอียดละออเอยความอะไรเอยเนี่ย เจ้าของกับลูกจ้างย่อมดูแลไม่เหมือนกันอยู่แล้ว เดี๋ยวเรามาเดินดูกันก่อนว่าการเข้าใช้บริการที่นี่ต้องทำอย่างไรบ้างนะครับซึ่งถ้าเกิดใครขับจากข้างนอกเลี้ยวเข้ามาเนี่ยนี่จะมีเห็นไหมฮะจุดรับรถนะครับชัดเจนเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์น้องกันนิดนึงบางใหญ่ออโต้เซอร์วิสนะฮะที่เป็น Castrol Flagship Store แห่งแรกในประเทศไทยเนี่ยมีบริการอะไรบ้างก่อน
หลักๆก็จะมีเป็นน้ำมันเครื่องค่ะน้ำมันเครื่องพวกคลัตช์ ทำแอร์ช่วงล่างต่างๆเนี่ยค่ะใช่
ยกคลัตช์ด้วย
ใช่ค่ะ
ทำเครื่องยนต์ด้วย
ใช่
โอ้นี่ก็ไม่ใช่ Fast Fit แล้วสิทำทุกอย่าง
ทุกอย่างครบทุกวงจรเลยค่ะ
นี่มันอู่ชัดๆใช่ไหมเป็นอู่แล้วนี่
ใช่
เนาะเมื่อกี้เหมือนเปิดคลิปผิดเลย ที่นี่ไม่ใช่ Fast Fit นะครับซึ่งจริงๆแล้ว Castrol Flagship Store เนี่ย ก็จะมีคอนเซ็ปต์แต่ละร้านไม่เหมือนกันเพราะแต่ละร้านนั้นเจ้าของเป็น เจ้าของเล่าแล้วงงใช่ไหม งงใช่ไหมคือมันจะไม่ใช่ศูนย์บริการของ Castrol แต่เป็นศูนย์บริการมาตรฐานที่เป็นพันธมิตรกับ Castrol พร้อมกับมาตรฐานมากมายนะเดี๋ยวเราค่อยสัมภาษณ์เจ้าของอีกทีนึงแต่ว่าเบื้องต้นนี่คือช็อกมากเลยคือทำได้ทุกอย่างนะครับยกเครื่องได้ช่วงล่างได้
ใช่ ครบทุกอย่างเลยค่ะ
เกียร์ได้หมดเลย
ได้หมดผ้าเบรกได้หมด
งั้นผมแบบว่าเฮ้ยรถผมถึงระยะเช็คระยะละ 10,000 กิโลผมเลี้ยวเข้ามาปุ๊บฟ้าเข้ามาปุ๊บติดต่อก็สวัสดีครับแล้วต้องทำไงต่ออันนี้ผมเอาตัว
ค่ะ
Esquire รถตู้มาเป็นเครื่อง 1,800 ไฮบริด
จะแนะนำเป็นตัวนี้ค่ะสังเคราะห์แท้10,000 โล
เอาเป็นตัว Castrol A ซึ่งเป็นตัวสเปคพิเศษสำหรับไฮบริดโดยเฉพาะซึ่งน้ำมันเครื่องคงไม่ต้องพูดถึงนะครับศูนย์บริการ
1 ลิตร 5 ลิตรใช่ ต้องเลือก
Castrol เนี่ยแม่นอยู่แล้วเรื่องน้ำมันเครื่อง
ทุกอย่างเลย
แล้วต้องนัดมาก่อนไหมครับหรือว่า walk in ได้เลย
walk in ได้เลยค่ะ
เอาขับมาได้เลยใช่ไหมแล้วใช้เวลานานไหมครับอันนี้
ใช้เวลาประมาณ30 นาทีค่ะ
นั่นคือน้ำมันเครื่อง
ใช่
ส่วนอื่นๆที่เราเช็คระยะก็คือเรียกว่าตามสภาพรถ
ใช่ตามสภาพรถเลย
เราเดินไปดูกันดีกว่าซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นที่ตั้งศูนย์ล้อใช่ไหมเปลี่ยนยางด้วยนี่
ใช่
แล้วเราแยกเบย์สองฝั่งไหมฝั่งนี้งานเร็วฝั่งนี้งานช้าหรืองานหนักงานเบาเราแยกไงครับ
มีแยกค่ะครึ่งหนึ่งมันจะเป็น รถที่ต้องเป็นงานใหญ่ต้องซ่อมเยอะต้องถอดเยอะอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อคือฝั่งนี้จะเป็นรถที่งานใหญ่ซ่อมเยอะที่เช็คระยะแล้วก็มีเสียหายมากหน่อยซึ่งก็จะมีเปลี่ยนทั้งน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายครบเต็มระบบเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วก็แล้วที่แอบเห็นช่างเขายกเครื่องทำอะไรก็ไม่รู้
เปิดฝาสูบตรวจเช็คค่ะ
เปิดฝาสูบใช่ไหม
ใช่
ช่างครับอันนี้เป็นอะไรครับ
อ่า
ลุยน้ำมาบ้านหรือว่าไง
ไอเครื่องน่าจะ ชาร์จละลายครับ
ฮะ
ชาร์จละลาย
รถอะไรครับ
มาสด้า BT 50ครับ
อ๋อชาร์จละลายเลยเหรอ
ใช่
แล้วเราวิเคราะห์ให้เขาก่อนเลยใช่ไหมว่าเป็นยังไงบ้าง
ใช่วิเคราะห์ต้องรื้อดูก่อนครับว่ามันข้างในเป็นยังไงบ้างมีอะไรเสียหายใช่
มีชิ้นไหนเสียบ้าง การคอเป็นไงบ้างใช่ไหม
ใช่ครับ
อู้ทำทุกอย่างเลยนี่มีอะไรไม่ทำบ้าง
อย่างครับ ที่มีครับทำทุกอย่างครับที่นี่รับจบทุกอย่างครับ
ไม่ รับจบทุกอย่างโอเคชอบมากคำนี้ ก็ต้องบอกว่าเป็นศูนย์บริการที่ ทำงานได้ครบวงจรนะครับบริการครบทุกอย่างเรียกว่ามาที่เดียวเช็คระยะจบนะครับว่าน้ำมันเครื่องเกียร์ช่วงล่างเนี้ยทำได้ทั้งหมดนะครับสำหรับบางใหญ่ออโต้เซอร์วิสเฮ้ยเรานึกว่า Castrol Service ก็แบบถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วก็กลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยบางคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยฉันอยากทำอย่างอื่นด้วยแล้วรู้สึกว่ากลัวว่าจะไม่จบแต่จริงๆแล้วเนี่ย Castrol Auto Service นั้นจบโดยเฉพาะที่บางใหญ่นะครับเรามาเจอกับท่านเจ้าของพี่ชัดสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับผม
เป็นชั่วโมงขายของนะให้พี่น้องฮะ
ความเป็นมาของบางใหญ่ออโต้เซอร์วิสเนี่ยเริ่มทีแล้วก็จะเป็นตัวแทนของบริษัท Castrol เนี่ยเป็นออโต้เซอร์วิสนะธรรมดา แล้วก็จะค่อยๆ ปรับเลื่อนขึ้นมาเป็น premium network นะแล้วก็มาเป็น flagship store ประมาณ 17 ปีละ
โหเดี๋ยวนะโหนานมาก17
นะฮะ
ปีพัฒนาจากอู่ Castrol ธรรมดา
ใช่
จุดนี้เป็น flagship store
ใช่
แห่งแรกนะครับในประเทศไทย
ครับ
ที่โปรโมชั่นบอกแล้วนะต้นคลิปใครไม่แน่ใจเดี๋ยวรอปลายคลิปมีโปรโมชั่นให้อีกรอบหนึ่งแล้วก็ทีนี้ชำนาญทั้งหมดเลยนะพี่
คือถามว่าทั้งหมดไหมเรา ทำงานทุกหน้าฮะแม้กระทั่งเครื่องยนต์ระบบไฟนะ overhaul เกียร์
เพราะอย่างเมื่อกี้ก็ชาร์จละลายไปคันหนึ่ง BT 50
ใช่ฮะ
คือทึ่งมากอะเพราะทุกคนถ้าเกิดคิดถึงอู่นอกคิดถึงชาร์จละลายก็ต้องคิดถึงอู่อีกแบบหนึ่ง แต่วันนี้คุณจะได้มิติใหม่ในการมาอู่ที่สะอาดสะอ้านดู modern มี facility ที่ดีมีเจ้าของที่มาลองรถให้เพื่อนๆเองเนี่ยผมว่าความไว้วางใจความมั่นใจเนี่ยมันเยอะมากๆ
ครับ ของเราเนี่ยพยายามจะทำให้เป็น one stop service ของลูกค้าที่ตอบโจทย์ลูกค้าทุกองค์ประกอบนะฮะเช่นบริการรถสไลด์นะฮะลูกค้าถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินระหว่างทางเนี่ยสามารถเรียกได้ แม้กระทั่งว่าลูกค้ามีระยะเวลาในการซ่อมนานบางทีเราอาจจะมีรถ support ให้อะไรอย่างเงี้ย <laughs> อ่า
โอ้ยตายแล้วศูนย์บริการตายแล้วอย่างเงี้ยตายแล้วโอ้ยแล้วพี่มีให้กี่คันแอบถามได้ไหม
ก็ เบื้องต้น2 คันครับ
โอ้ยเหลือเฟือเหลือเฟือเพราะว่าจริงรถอย่างนี้ก็ไม่ค่อยหนักนะ
<laughs> ครับ
นอกจากน้ำท่วม เพราะว่าใกล้น้ำท่วมแล้วนะครับเพื่อนๆก็อยู่แถวบางใหญ่นะน้ำท่วมก็คิดถึงพี่ชัดแล้วกันนะ
<laughs> ครับ ครับ
แล้วนอกจากรถสไลด์นอกจากการซ่อมบำรุงแล้วอื่นๆมีอะไรบ้างพี่
ก็จะมี มีติดฟิล์มนะฮะมี ทำสี เราก็จะมีอู่ซับเราอะไร
อ๋อ
ดูแลให้ลูกค้า
แล้วถ้าเกิดผมภาษีขาดทำได้ด้วยปะ
ทำได้
เอาทุกอย่างเลยจริงๆ
<laughs>
ต่อทะเบียนได้
อ่า
ลูกค้าเล่มมาทิ้งนะฮะก็เหมือนธรรมดาแล้วก็ต่อตลอตรวจต่อสภาพตรวจสภาพต่อทะเบียนให้เรียบร้อย
ต่อประกันอะไรครบ
ครบ เอาประกันพรบทำด้วย
ใช่
แล้วอื่นๆมีอะไรไหมพี่อื่นๆมีอีกไหมมีอีกไหม
อันอื่นอื่น
มันจะหมดแล้วพี่วงการรถยนต์พี่เอาไปหมดแล้วนี่
ก็ใช่ฮะ
ซ่อมสีแล้วด้วย
ใช่
ติดฟิล์มด้วยต่อพรบด้วยซ่อมภายในได้ไหม
ครับ เราอาจจะมี
ในอนาคตไม่ทราบ
ซับอะไรอ่ะ
เอาเงินเก็บไหนครับพี่ และเพื่อให้เราเห็นภาพนะครับกับการทำงานนะครับของ Castrol Auto Service Flagship Store นะครับเราก็ต้องผจญภัยกับเสียงรบกวนต่างๆนานานะครับแต่ว่าเพื่อเห็นภาพที่ชัดครับ ปกติแล้วเนี่ยเราเอารถเข้ามาทำเนี่ยต้องทำไมไม่มีขั้นตอนเลยเพราะว่าผมแอบดูในเว็บไซต์มาบอกจะมีนะมีการตรวจเช็คมีขั้นตอนที่ละเอียดละออมากมาย
ใช่ครับคือ เราอ่ะไม่ได้แค่ถ่ายน้ำมันเครื่องอย่างเดียวเราถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วเราจะเช็คทุกอย่างให้ลูกค้าด้วยอย่างเช่นน้ำมันรั่วซึมผ้าเบรกบางสายพาน
เราก็จะมาขึ้นห้อยแล้วก็ก้มดูให้เขาเรียบร้อยทั้งหมดว่ามีอะไรบ้างใช่ไหมพี่
มีปัญหาอะไรเงี้ย ใช่ครับ แล้วก็จะตรวจเสร็จเรื่อง
แล้วเราตรวจว่ามันจะมีสูตรตรวจไหมพี่ของพี่จะมีสูตรตรวจใช่ไหมว่ารถวิ่งเท่าไหร่ต้องตรวจอะไรยังไงบ้าง
ใช่ครับ20,000ตรวจอะไรบ้าง40,000ตรวจอะไรบ้างนะฮะแต่ถ้ารถอายุเยอะๆเราจะตรวจทุกอย่าง
เช็คหมดเลย
ใช่ครับ
พอพูดอย่างเงี้ยน้ำมันเกียร์อย่างเงี้ย กี่โลเปลี่ยนทีพี่
น้ำมันเกียร์40,000กิโล
40,000แล้วเฟืองท้ายพี่
เฟืองท้าย40,000เหมือนกัน
เอาพร้อมกันเลย
ส่วนมากของเหลว เราจะเซ็ตที่40,000กิโล
แล้วตัวไฮบริดอย่างเงี้ยของ Castrol มีน้ำมันเฉพาะสำหรับน้ำมันเกียร์ไฮบริด
น้ำมันเกียร์ไฮบริดมีครับ
ก็เรียกว่าการทำงานเนี่ยค่อนข้าง professional มากๆกับการเอารถเข้ามานะครับไม่ได้แค่หาน้ำมันเครื่องอย่างที่พี่ชัดก็บอกไปมีการตรวจเช็คสภาพมีความรู้ความชำนาญของเจ้าของอู่เองที่จะมารู้แล้วว่ารถระยะเท่านี้ต้องเช็คอะไรยังไงบ้างจุดต่างๆของรถแต่ละรุ่นที่จะต้องทำนะฮะ จริงๆต้องให้พี่เขาเล่ารู้ว่าแต่ว่าพี่เขาตรวจรถผมอยู่ไงผมก็เลย <laughs> เล่าแทนพี่เขานะฮะแต่เอาเป็นว่าใครที่ติดตามผมอยู่เนี่ยจะรู้อยู่แล้วว่าผมละเอียดละออแค่ไหนกับการตรวจเช็คสภาพรถนะครับเท่าที่แอบดูพี่เขาทำงานมา สักระยะจากคันอื่นแล้วก็มาถึงคันเราเนี่ยบอกเลยว่า
หรือว่าเบรก
นี่แค่ใส่ใจจริงๆ ซึ่งน้ำมันเครื่องที่เราใช้ในวันนี้นะครับเป็นตัว Castrol Edge ที่จะเป็นตัว 5W30K เป็นน้ำมันเครื่องสังเคราะห์ 100% สูตรที่ดีที่สุดของ Castrol หรือ Advanced Fully Synthetic ได้รับการแนะนำจากทีม Motorsport ระดับโลก F1 มาพร้อมเทคโนโลยี Power Boost เพิ่มสมรรถนะของเครื่องยนต์ได้อย่างน้อย 30% ช่วยเร่งกำลังและอัตราเร่งของเครื่องยนต์ได้อย่างใจ นอกจากนี้ยังได้มาตรฐานใหม่ hyspec ที่จะได้กับรถไฮบริดอีกด้วย ซึ่ง hyspec เนี่ยเคยรีวิวไปแล้วปีก่อนนะครับ กลับไปดูคลิปเก่าได้ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเรียบร้อยนะครับ แต่ว่าเปลี่ยนเฉยๆเดี๋ยว เพื่อนๆจะบ่นว่าโอ๊ยเปลี่ยนแล้วไม่เห็นขับให้ดูเลยก็เลยขับให้ดูบ้างนะฮะป่านแรกที่ขับเลยนะไม่รู้มโนหรือเปล่านะแต่ผมว่าอัตราเร่งรู้สึกว่ามันเลื่อนขึ้นกว่าเดิมนิดนึงแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเสียงเครื่องเงียบลงนะครับจะด้วยความที่น้ำมันเครื่องมาถึง10,000 โลแล้วแล้วเราไม่ได้ถ่ายหรือน้ำมันเครื่องเนี่ยมันทำให้ตัวเครื่องยนต์นั้นเงียบลงอันนี้ไม่แน่ใจไม่ได้การันตีนะฮะเพราะคลิปนี้เราไม่ได้รีวิวน้ำมันเครื่องนะฮะคลิปนี้เรารีวิวศูนย์บริการ แต่บอกเลยว่า feel ดีนะ feel ดี ซึ่งจริงๆแล้วตัว Castrol Edge เนี่ยใช้มากับรถที่บ้านหลายๆคันอยู่แล้วก็เรียกว่าค่อนข้างมั่นใจเป็นอะไรที่ไว้ใจได้ไม่ต้องเป็นกังวลมากคิดอะไรไม่ออกก็ Castrol Edge ส่วนคันนี้ก็จะเป็นตัว High Tech ที่ออกแบบโดยเฉพาะสำหรับรถไฮบริดนะที่มันจะมีการทำงานแบบ on and off ที่กล่าวกลับไปดูได้ว่าน้ำมันเครื่องที่ออกแบบโดยเฉพาะสำหรับรถไฮบริดนั้นมันต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้างถึงจะเหมาะสม นี่แหละครับคือทั้งหมดนะครับของคลิปในวันนี้เพื่อนๆคงจะพอได้ไอเดียแล้วครับว่าใครที่เรียกว่ารถหมดประกันศูนย์แล้วอยากจะเช็คด้านนอกอู่ Castrol Auto Service สามารถตอบโจทย์เพื่อนๆได้ทุกๆเรื่องอย่างนี้ที่เรามานะครับบางใหญ่ Auto Service นั้น ต้องเรียกว่าการันตีความชำนาญในการทำงานมีทั้ง Certified Workshop แน่นอนครับน้ำมันเครื่องใช้ Castrol ทั้งระบบเพื่อนๆสามารถไว้วางใจได้ครับอย่าลืมครับมีโปรโมชั่นด้วยโปรโมชั่นเปิดตัว Flagship Store แห่งแรกตั้งแต่วันที่ 11 ถึง 20 ตุลาคม 2567 นี้นะฮะ เพื่อนๆที่ใช้บริการที่ Castrol Flagship Store นั้น 1 เลยรับส่วนลดพิเศษ 50% เมื่อเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง Castrol กลุ่มสังเคราะห์แท้ พร้อมฟรีไส้กรอง ฟรีค่าแรง ฟรีค่าบริการจำนวนจำกัด 10 คันต่อวันเท่านั้นนะฮะ และฟรีไส้กรองเมื่อเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง Castrol รุ่นอื่นๆจำนวนจำกัด 10 คันแรกต่อวันเช่นเดียวกันสำหรับเพื่อนๆที่ไม่สะดวกมาสาขาบางใหญ่นะครับทาง Castrol นั้นมีโปรโมชั่นต้อนรับการเดินทางช่วงปีใหม่นะฮะสำหรับการซื้อหรือเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง Castrol ทั่วประเทศตั้งแต่ 15 ตุลาคมถึง 31 ธันวาคม 2567 นี้สำหรับสินค้า Castrol Edge รับ e-voucher มูลค่า 300 บาท และ Castrol Magnatec รุ่นสังเคราะห์แท้รับ e-voucher มูลค่า 200 บาทจำนวนจำกัด 20,000 สิทธิ์และจำกัด 1 หมายเลขโทรศัพท์ต่อ 1 สิทธิ์นะครับรายละเอียดเพิ่มเติมนั้นสามารถเข้าไปดูได้ที่ LINE Official @castrolactivityTH หรือว่า Facebook Castrol Cars Thailand ไปใช้บริการกันแล้วก็รับ e-voucher กันตามอัธยาศัยครับส่วนนี้พี่อาร์ตขอตัวลาไปก่อนครับฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมคลิปหน้าเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนหรือเราจะเอาสวิสอะไรมาขายให้เพื่อนอีกพบกันใหม่คลิปหน้าไปละสวัสดี บาย